มาแต่ขอนแก่นสิไปสารคามครับ ขนพรมกลับขึ้นมา ไปซื้อพรมมาเฮ็ดอุปกรณ์ ชุดแดนเซอร์ บ่มีรถกระบะใส่ก็ต้องยัดมานะฮะสภาพผมก็คือนั่งอยู่ท่านี้แหละพี่น้อง นี่ เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นแม่นมวิทย์ กับอัตชัยครับ เบิ้งพี่น้องผมนะ24 ชั่วโมงเนี่ย คลิปที่ให้ทุกๆคนได้เห็นเนี่ย มันไม่ได้เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของชีวิตเลยเนี่ยครับ เราก็นำเสนอแต่สิ่งที่มันดีมันงามมัน ราบรื่น หรือว่ามัน มุมที่มันน่าดูน่าสนใจเนาะ แต่ ชีวิต มากกว่า 50% แต่ละวันเนี่ยก็อยู่แบบนี้แหละครับ แต่มันก็ต้องเป็นแบบนี้ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งทีละ หลังจะไปสารคามครับ พรุ่งนี้เราจะไป พาทีมงาน ช่วงนี้ก็จะเป็นวันหยุดของวงอรดีแบนด์นะฮะหยุดประมาณ 4-5 มื้อก็มีกิจกรรมของทีมงานนะครับก็เลย มื้อนี้ก็เลยมา เก็บงานอยู่สารคาม สารคามกับมามือเป็นมือ นะครับ ก็ไปดูงาน ก่อสร้างที่โรงแรม แล้วก็ ไปเบิ่งงานตัดชุดนะฮะงานบ้านพักก็มีการต่อเติมนิดๆน้อยๆปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ ก็เฮ็ดมาทุกปีไหมฮะ บ่แม่นเซฟงบอีหยังดอกครับเพราะว่ามันเฮ็ดมาทุกปีมันก็ ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วก็อาจสิมี เพิ่มเติมนิดๆน้อยๆนะครับบางจุดในส่วนของที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็ชุดการแสดงได้ชุดน่าสิตัดไม่เหมือนเนาะพี่วิทย์ เอาไปมาตอนแรกว่าเอาสุดเก่ามาอะแดปหรือมาสั่งสรรค์ ใหม่แล้วเอาไปมา
ตัดใหม่หมด
ตัดใหม่หมดทุกทีมคือเก่านะฮะมีโชว์ใหม่สคริปต์อิหยังออกเรียบร้อยแล้ว เบิง มันต้องเฮ็ดได้เด้ มันต้องเฮ็ดได้ บ่มีรถใส่ของคันสิให้ น้องมัดเอารถกระบะมาแต่สารคามมาเอาของขอนแก่นแล้วก็ตีกลับไปอีกอะเปลืองน้ำมันซื่อๆอันนี้มันสามารถเฮ็ดได้อยู่นี่ ถ้าใช่คือบ่มานั่งทั้งหลังให้อ้ายขับว่ะ
งานในเมียครับ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆผมผู้น้อยกว่าหมู่ผมเลยนั่งได้ ผ่าครับผ่าเอาผ่าไปตัดชุดซื้อผ่าไปตัดชุดเขาส่งมาขอนแก่น พรมครับ ที่นี่มัน ก็เป็นม้วนใหญ่เนาะ มันเป็นพอมันเป็นม้วนใหญ่แล้วมันยาวมันเกินขนาดรถที่สิวางลายยาวได้แล้วมากัน3คนมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ฮะ พาน้องเพชรน้องพลอยมากินข้าวร้านตำปุกลิก ร้านตำปุกลิกมาดูสิ มื้ออื่น บ่แม่นมื้ออื่นดอกมื้อแลงนี่เนาะเฮาเดินทางไปเฮ็ดกิจกรรม พาทีมงานวงอรดีแบนด์ ตั้งวงมา 3-4 ปีนะฮะยังบ่เคยแบบ จัดกิจกรรมแบบ เที่ยวแล้วก็ เที่ยวแบบ เป็นการเที่ยวภายในเนาะแล้วก็เฮ็ด กิจกรรมเพื่อ กระชับความสัมพันธ์ <laughs> นะครับให้กับทีมงานนักดนตรีแล้วก็น้องๆแดนเซอร์พรุ่งนี้เราจะไปจันทบุรีพี่น้องมีไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำใจเกินร้อย EP 1นะครับท็อปธนาชัยว่าที่ หัวหน้าวงหมอลำเสียงสะกิดใจนะครับแล้วก็น้องแต้วสุกัญญานะครับ วันที่28วันเสาร์ที่28มิถุนายนนี้นะฮะพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเด้อ109 บาทแล้วก็ผู้ใดเข้ากลุ่มผมสิพาไปเที่ยวจันทบุรีพร้อมนะฮะไปกับทีมงานอรดีเฮาพร้อมมื้ออื่น นะฮะอยู่จันทบุรี2 คืน 3 วัน นะครับจันทบุรี2 คืน 3 มื้อพี่น้องผู้ใดอยากไปนำนี่กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเลย ปวดแอวแล้วนี่ ปวดแอวปวดดาก เฮาไปโรงแรมเลยเดินโอ้แม่นบ่ เฮาเอาของไปลงก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาของไปลงก่อน
เอาให้เด็กหน่อยลงก่อน
สิไปบางงานโรงแรมครับผม บอครับพี่บอยมาเคลียร์งานที่สารคาม น้องพีพีน่าจะไปกับแม่ครับพอดีแม่แอนมี ไปร่วมงานบุญบั้งไฟของอำเภอเขาสวนกวางบอก
แม่น
อยู่เขาสวนกวางกันบ่
จ้ะ
บ้านคุณแตงโมนะฮะ เพิ่นไป support เพื่อนไปร่วมงาน นะฮะประเพณีบุญบั้งไฟใหญ่ ผู้ใดสิไปน้ำเนี่ยกดลิงก์ที่ปักหมุดเด้อ109 บาทเบิ่งไลฟ์สดการแสดงนะฮะเฮามีโชว์มีอหย่างแบบ ทุกคนมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับที่เราจัดคอนเสิร์ตไลฟ์สดเหมือนสมัยก่อนนะในช่วงโควิดนะครับ มีศิลปินเสียหาศิลปิน ที่มีชื่อเสียงนะฮะที่มีความสามารถ ที่มีศักยภาพนะครับ มาร่วมจอยร่วมโชว์นำกันเริ่ม EP แรกก็คือวันที่ 28 มิถุนายนที่จะฮอดนี้นะครับเอาหัวหน้าใหม่ทั้งสองวงหมอลำเสียงสะกิดใจนั่นก็คือน้องท็อปธนาชัยนะครับแล้วก็วงหมอลำสาวเสียงแจ๋วนะครับ แต้วสุกัญญานะฮะ ลูกศิษย์ระเบียบวาทะศิลป์คือกันนะครับ มาเป็นศิลปินรับเชิญแล้วก็มีโชว์ มีโชว์ดีๆ มีเพลงฮ้องให้พี่น้องฟัง 3 ชั่วโมงเต็มๆ ครับ 3 ทุ่มฮอดเที่ยงคืนครับผม 3 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน แล้วจะพาทุกคนแบบ ผมจะเอาไปทำกิจกรรมที่จันทบุรีเนี่ย ผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์สด กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก หรือไลฟ์สดกิจกรรม หรือถ่ายภาพอิหยังต่างๆ ก็สิเอาลงกลุ่มให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะ 109 บาทสนับสนุนกันเด้อนะครับ 109 บาทสนับสนุนกันนะฮะ ก็สิเฮ็ดเป็นรอบครับ บ่มีเหมา เฮ็ดเป็นรอบครับผม เฮ็ดเป็นรอบ บ่มีเหมา เพราะว่ามันกำหนดบ่ได้แน่ชัด แต่ว่าสิมีอีกวันที่ 4 วันที่ 4 มีเป้ารัศมีนะฮะ แม่พญาจากอีสานนครศิลป์มารับเชิญวันที่ 4 วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ พี่เป้ารัศมีมานะครับ ปีนี้ผมบ่ค่อยมีอีเวนต์นะครับ เพราะว่ากะสิมีแต่คุณแอน แต่ว่าพอดีช่วงนี้ผมหยุดนะครับ แล้วผมกะสิได้เฮ็ดงานทั้งคาเฟ่แล้วก็โรงแรมทั้งสารคามนำ เพราะว่าก็เตรียมตัว มื้อ grand opening ก็คือกำหนดออกมาแล้วนะครับ แต่จะเปิดก่อน มื้อเปิดขายมื้อแรกก็สิขอแฮงจากพี่ๆ แม่ๆ AB โดยเฉพาะ AB ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ใกล้เคียงสารคาม อิหยังประมาณนี้ มาซอยกันทดสอบ มาซอยกันอุดหนุนก่อนเด้อ มาซอยกันอุดหนุนก่อนเด้อนะครับ แต่ว่า grand opening ก็คือวันเกิดของคุณแอนนะครับ 6 กันยายนพุ้นละนะครับ มีคอนเสิร์ตเวียงนฤมล แล้วก็เต็มรูปแบบในส่วนของหอประชุมแล้วก็คาเฟ่ แต่ว่าสิเริ่มเปิดก่อนอยู่นะฮะ เพื่อรันระบบต่างๆ พี่ๆ แม่ๆ เตรียมมาเช็คอินคาเฟ่ มาลองเด้อคาเฟ่นะครับ The Boss Green Hotel เตรียมโตกันได้เลย โอ้